สวัสดีครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูซุปหน่อไม้สุดแซ่บสุดนัวครับ ขอเชิญพี่เชิญน้องไปแซ่บไปนัวนำกันได้เลยครับ
ซุปหน่อไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ คุยครับนี่ ลุย สวัสดีครับ วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ซุปหน่อไม้
โอ้โห นี่หน่อไม้เฮาเสียนเรียบร้อย ต้มเรียบร้อย นี่ก็เครื่องเคียงครับ นี่ผักต่างๆ รับชมตอนต่อไปได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วกับ กับเมนูอย่างครับนี่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้กับผักแกล้มต่างๆเนาะพี่น้อง
วาซาบิ
อื้อหือ ส่วนขึ้นมาโซ่พี่น้องเพิ่ง ปาด อื้อหือ สุดยอด นี่ครับ กับหมากหมากอย่างวะนี่ เรียบร้อย ซุปหน่อไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ ซุปหน่อไม้โรยด้วยงาหอมหอมหอม ปั้นข้าวเหนียวเป๊ะๆครับพี่น้อง คุยครับนี่ ลุย ตามด้วยหมากนี่ครับ อืมหวานหวาน หมากหัวตอ อืมหวานครับพอดีแซ่บ ตัดด้วยผักกาดหิน นี่ครับพี่น้อง จัดไปกับ ซุปหน่อไม้นี่ครับ เพื่อพี่เพื่อน้องอีกคำ เมนูแซ่บ โอ้โหคุยคักๆสัตว์คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับ อ่ะลุย ตามด้วยหมากหัวตอ ต้ม หวานมากเลย แซ่บครับ ซุปหน่อไม้กับผักเครื่องเคียง ผักกาดหิน มาแซ่บๆแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับน้องพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาพี่น้องไปด้วยซุปหน่อไม้คำนี้ครับแซ่บๆนะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อื้อหือ เด็ด